สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการปลูกมันสำปะหลังครับ ว่ามีการจัดการยังไง วางแผนยังไงอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราจัดการดีก็จะทำให้เราสะดวกและง่ายในการจัดการเรื่องพวกกำจัดวัชพืชครับ การป้องกันศัตรูพืช และก็ ระยะเวลาการใส่ปุ๋ยที่ถูกช่วงและเหมาะสมกับมันสำปะหลังของเรานะครับ การใส่ปุ๋ยอย่างถูกช่วงถูกเวลาก็จะช่วยให้มันสำปะหลังของเรานี้หัวใหญ่น้ำหนักดีมีคุณภาพครับ สำหรับเวลาที่เหมาะสมในการใส่ปุ๋ยก็เราปลูกได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนครับ เป็นระยะที่ต้องเน้นบำรุงลำต้นครับสำหรับคนทุนน้อยก็ไม่ต้องใส่สูตรผสมครับ เราก็ใส่ยูเรียอย่างเดียวเลยครับ สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เลยครับ เพราะว่าก็ประหยัดด้วยครับ ช่วงนี้เราแค่บำรุงลำต้นแล้วก็ใบครับ ให้มีความงามแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีครับ การบำรุงมันสำปะหลังในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าช่วงเวลาที่มันลงหัวนะครับ เพราะมันสำปะหลังช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ก็จะมีรากฝอย รากแขนงเยอะมากครับช่วงนี้ เพื่อที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตของลำต้นและก็ใบครับ พอมันสำปะหลังของเราอายุประมาณ สี่สิบห้า วัน แล้วก็พ้น สี่ เดือนไปแล้วนี่ก็รากฝอยจะหลุดร่วงจนหมดเลยนะครับ ก็เหลือเพียงหัวมันอย่างเดียวครับ ทำให้การดูดซึมธาตุอาหารทางรากนี่ก็จะน้อยลงครับ เราถึงได้ใส่ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยครับ ช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนเพื่อที่จะไปบำรุงลำต้นและใบครับ เพราะว่าหลังจากที่รากฝอยหลุดไปหมดแล้วก็ มันสำปะหลังของเราก็จะกินอาหาร พูดง่ายๆก็คือมาจากการสังเคราะห์แสงทางใบครับ ทางใบทางลำต้น ถ้าต้นของเราสมบูรณ์เราก็จะได้ผลผลิตที่คุ้มค่าครับ ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์เนี่ย มันก็จะทำให้การสังเคราะห์แสงลงไปเป็นสารอาหารไปบำรุงหัวของมันสำปะหลังของเราครับ ถ้าเราไม่บำรุงช่วงนี้ ลำต้นและใบก็ไม่งาม หัวก็จะไม่สมบูรณ์ครับ ผลผลิตของเราก็จะน้อยลงด้วยครับ เผลอๆก็จะทำให้เราขาดทุนครับ ถ้าใครมีงบประมาณเยอะหน่อยก็ใส่ผสมได้ครับ ก็จะเป็นพวกสูตร สิบแปด สี่หก ศูนย์ เนี่ยครับ ก็ผสมลงไปในปุ๋ยยูเรียครับ ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง เลยก็ได้ครับ เพื่อที่จะบำรุงต้นมันของเราให้งามอย่างนี้เลยครับ มันนี่ก็จะสี่เดือนแล้วครับ ใบเขียวจนออกดำๆแล้วครับ งามมากๆเลยครับ ที่เห็นด่างๆนี่ก็เกิดจากการแพ้สารครับ สารกำจัดวัชพืชครับ ก่อนใส่ปุ๋ยนี่ก็ทำการกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แย่งพวกปุ๋ยของมันสำปะหลังที่เราใส่ไปด้วยนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ใส่ในช่วงที่มีความชื้นอยู่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยได้ซึมลงไปข้างล่างให้กับมันสำปะหลังของเราครับ ถ้าไม่มีความชื้นก็จะระเหยออกไปทิ้งเปล่าครับ การหยอดก็หยอดบริเวณทรงพุ่มเลยครับ ไม่ก็หว่านลงรอบๆโคนต้นของมันสำปะหลังของเราครับ ทางที่ดีก็คือกบไปด้วยก็ดีครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลาครับ ถ้าดินมีความชื้นไม่ต้องกบก็ได้ครับ ก็หว่านลงไปเลยครับ เดี๋ยวปุ๋ยก็ละลายลงไปเลี้ยงลำต้นของมันสำปะหลังของเรา เนี่ยครับ แปลงก็จะสะอาดประมาณเนี้ยครับ ก็จะทำให้มันนี่เราใส่ปุ๋ยลงไปนี่ก็ได้เต็มที่เลยครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การบำรุงมันสำปะหลังช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับ ก็ช่วยการเจริญเติบโตให้ใบเขียวใบงามต้นแข็งแรง เพื่อที่จะไว้สังเคราะห์แสง เพื่อผลิตสารอาหารลงไปเลี้ยงหัวครับ เพื่อที่จะทำให้หัวของเรานี่หัวใหญ่แป้งดีเปอร์เซ็นต์แป้งดีประมาณเนี้ยครับสำหรับอัตราการใส่ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของดินครับ ถ้าดินดีเราก็ใส่ประมาณ สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ก็ได้ครับ แต่ใส่เยอะก็จะทำให้มันของเรามีความงามที่ดีนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ท่านผู้รู้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี